เอาหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ใบหน้าเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำดวงตานะครับ ดวงตาให้นักเรียนเพิ่ม layer ขึ้นมา เพิ่ม layer ขึ้นมาครับแล้วแต่คนคลิกเข้าไป จากนั้นเราก็พิมพ์ว่า ตาซ้าย ตาซ้าย โอเคนะครับ พิมพ์ตาซ้ายเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็ให้นักเรียนนะครับ มาเลือกที่วงกลมเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับ ให้เป็นโทนออกน้ำตาลออกสีเทาๆ ออกเทาๆนะครับ เทาไหนก็ได้ โอเคนะครับ จากนั้นให้เราทำการวาดนะครับดวงตาขึ้นมา
วัดต้องตรงเลย เออเออนั่นแหละเออนั่นแหละ
โอเคนะครับ
คือเป็นยังสั่น
วาดดวงตาขึ้นมา
อย่าเขาบอกว่าอย่าเพิ่งวาด
นะครับ เดี๋ยวพูดเลยแป๊บหนึ่งนะ วาดดวงตาขึ้นมาพอเราวาดดวงตาขึ้นมาแล้วนะครับ
แบบ
ต่อไปก็คือนะครับ ให้เราทำการคลิกเปลี่ยนสี คลิกก่อนนะครับคลิกลงตรงนี้ก่อนนะแล้วก็มาเปลี่ยนสี ให้เป็นสีขาวนะครับจากนั้นเรียนก็มาวาดวงกลมเข้าไปในดวงตาอีกรอบหนึ่ง ไหนล่ะดูเลย
เออ เอา
ได้ไหมครับนี่ได้สีขาวแบบนี้ไหม พอเราได้เสร็จเรียบร้อยนะครับพอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรามาคลิกที่ตรงนี้ครับนี่คลิก โอเคนะครับจากนั้นให้เราเอาเมาส์มาชี้ที่ตรงเครื่องมือนะครับ selection tool เปลี่ยนเมาส์นะครับ เอาเมาส์มาชี้ที่ดวงตาทีนี้คลิกขวา
ที่ขวา
เลือก convert to symbol นะครับเราจะทำให้เป็น moving clip นะครับ convert to symbol เสร็จแล้วตรงนี้ก็พิมพ์ว่าตา โอเคนะครับ พิมพ์ว่าตา
ตาแล้วก็ต้องเป็นยาว
เสร็จแล้วกดโอเคไป โอเคไปครับโอเค
โอ้ มันคือกันเลย
ตรงนี้มีไหม ใครไม่มีครับตรงนี้เราคลิกเข้าไปที่ตรง Windows แล้วมาคลิกตรงนี้ครับ
มันคือตาการ์ตูน
ที่ Library
อัน
เราก็ได้กล่องนั้นขึ้นมา กล่องด้านขวา โอเคไหมครับ ได้อยู่บอก
ขาวไปเลย
มันต้องเป็นดวงตาครับ ไม่มี เป็นดวงตา เนี่ยไม่ ก็เรียกอะไร เอาโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรียนนะครับ ให้เรียนเอาเมาส์เราเนี่ยนะครับ มาที่ตรงฟันเฟืองที่ดวงตาฝั่งขวา ตรงนี้เห็นไหม double click เข้าไปครับ double click เข้าไป double click เข้าไป แล้วเราจะเจอเฉพาะดวงตาตรงกลางใช่ไหมครับ ดวงตาตรงกลางนะครับ จากนั้นเราจะทำการกำหนดค่า นะครับ ให้มันหลับลงแล้วก็ลืมขึ้น วิธีการก็คือให้เรียนเอาเมาส์มาชี้เลยนะครับ ตรงนี้ตรงเฟรม นะครับคลิกขวา นะครับ เลือก insert keyframe นะครับ insert keyframe อันนี้นะครับ อันข้างบนเขาเรียกว่า insert frame อันนี้เขาเรียกว่า insert keyframe
ไอ้สัส
เอาคลิกเลือกเสร็จแล้ว เมื่อเราคลิกเลือกแล้วนะครับ มันจะยังไม่หลับ เราต้องไปทำการเลือกนะครับ เครื่องมือ Free Transform Tool Free Transform Tool นะครับ
คือหน่อยแต่ว่า
ตรงนี้คลิกเข้าไป จากนั้นให้เราทำการดึงตัวนี้ลงเล็กน้อย ดึงลงมา โอเคไหมครับ มันจะค่อยๆหลับลง โอเคไหม เสร็จแล้วไปที่เฟรมที่ 10 10นะครับ
เดียว
คลิกขวา เลือก insert keyframe เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ดึงมันลง ดึงมันลงนะครับ จากนั้นก็เฟรมที่ 15คลิกขวา insert keyframe นะครับ แล้วก็ดึงมันลง จากนั้นพอดึงลงเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะทำการดึงขึ้น ดึงขึ้นก็ ทำลักษณะเดิม ไปที่เฟรม 20 คลิกขวา insert keyframe เหมือนกัน
เรื่องที่อะไร
นะครับ
มีซีบอก
insert keyframe
มีซี
เสร็จแล้วดึงมันขึ้นมา ดึงมันขึ้นมานะครับ ดึงมันขึ้นมา3ครั้งแล้วก็ดึงขึ้นมา
บ่แม่นเออ
นะครับ มาที่เฟรมที่ 25 คลิกขวา insert keyframe นะครับ แล้วก็ทำการดึงมันขึ้นมาอีก
นึกมันลงบ่
เออ
จากนั้นเราสังเกตดูว่ามันจะมีเครื่องหมายบวกกับสีขาวตรงนี้ ให้ดึงมันไปตรงกันนะครับ
แล้วมันยีเฟรมเก้าขึ้น
มันจะไปอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ให้เราคลิกขวาเฟรม 30 insert keyframe ให้เราสังเกตดูนะครับตรงนี้นี่มันจะเป็นเครื่องหมายบวกกับตัวสีขาวให้เราเลื่อนตัวสีขาวนะครับ
Insert keyframe แล้วก็ขืนบ่
ไปอยู่ที่ตรงเครื่องหมายบวก นะครับเห็นไหมมันจะเป็นดวงตาเท่าเดิม
25
โอเคนะครับ เสร็จแล้ว
เออ34อะ
เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดไปที่ scene หนึ่ง scene หนึ่งเลย นะครับ กดไปที่ scene หนึ่งนะครับ แล้วมันจะมาที่ตรงนี้ใช่ไหม กด Ctrl Enter ทดสอบดู Ctrl Enter ครั ดวงตาเนี่ยหลับลงแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ เราได้มาแล้วดวงตาซ้ายใช่ไหม ต่อไปปิดออก เอาต่อไปนะครับทำดวงตาขวาทีนี้ทำดวงตาข้างขวานะครับ
กดนี่เลย
ให้เราเพิ่ม layer ขึ้นมาเพิ่ม layer ครับ เพิ่ม layer นะครับเพิ่ม layer ขึ้นมาครับเพิ่มขึ้นมา เสร็จแล้ว double click เข้าไปใน layer นี้นะครับ พิมพ์ว่าตาขวา นะครับ
ใจสระอา
ตาขวา
เอา
เมื่อเราพิมพ์ตาขวาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราคลิกข้างนอกนะครับคลิกข้างนอก โอเคไหมครับ ต่อไป ให้นักเรียนมาคลิกที่ layer ตาซ้าย คลิก layer ตาซ้ายมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ต่อไปใช้คีย์ลัดกด Ctrl C Ctrl C ครูสอนไปแล้ว Ctrl อยู่ตรงไหนแล้วก็ตัว C กด Ctrl
Control
กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็กดตัว C แล้วก็ปล่อยพร้อมกันเลยปล่อยออก
กดแล้ว กดแล้ว
Ctrl C คือ คัดลอกนะครับจากนั้นเมื่อเราได้แล้วให้เราไปเปิดที่คลิกที่ layer ดวงตาขวา คลิกที่ layer ดวงตาขวานะครับ จากนั้นกด Ctrl V วางลงไป Ctrl V Ctrl และตัว V วาง
มันก็เป็นจังซั่น
V โอเคนะครับ
กดค่ะ
จากนั้นมันมาอยู่ตรงนี้ตรงไหนก็แล้วแต่ ให้เราลากดวงตาตรงนี้มาให้อยู่ระหว่างกันพอเราลากมามันจะมีเส้นให้แบบนี้
ขึ้นไปอีกได้บ่
โอเคไหมครับ แล้วก็ปล่อย ปล่อยนะครับได้แล้วปล่อย
เออเด้ปล่อย ปล่อยเลย ถ้ามันเป็นสีเหลือง ตามมันเถอะ นั่นล่ะเขาเจ้าใส่
Ctrl C Ctrl C ปล่อย Ctrl V
เอา ถ่ายไปแล้วเอาไปถ่ายแล้ว นั่นนั่นนั่น นั่นเนี่ย นั่นนี่
คลิกตรงนี้ก็สี
เอาตี
จะคลิก ปล่อย คลิก ปล่อย เอาเมื่อเราได้แล้วนะครับ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ ต่อไปก็ให้นักเรียนนะครับ สร้าง layer ขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวเราทดสอบก่อน Control Enter ก่อน ตาเราจะขยับลงไปแล้ว ใช่ไหม มันจะได้แบบนี้นะครับ Control Enter โอเคเนาะ นะครับ
เอามาสิ
จากนั้นปิดออก นะครับ ต่อไปก็คือ นะครับ ถ้าเราต้องการทำอันไหน เราก็ต้องสร้าง layer ขึ้นมา เช่น คิ้ว ผม ปาก จมูก นักเรียนก็ต้องใบหู เราก็ต้องสร้าง layer ตรงนี้ขึ้นมาครับ สร้าง layer ขึ้นมา
สั่งเลย
เราต้องการทำอะไร เช่น
อันนี้
นะครับ เราต้องการทำ ผมนะครับนักเรียนก็พิมพ์ว่าผม
เอาอีกอย่างก่อน
นะครับ ผมไว้ว่าก่อยได้ผม เส้นผมนะครับ ผม โอเคนะครับ จากนั้นเมื่อเราใส่คำว่าผมแล้วนะครับ นักเรียนก็ต้องใช้นะครับ ตัววาดก็คือดินสอ นะครับ โอเคนะครับดินสอแล้วก็ทำการเปลี่ยนสี นะครับ เปลี่ยนสีมาเป็นสีดำนักเรียนก็ทำการวาดผมไปเลย แล้วแต่ว่าใครจะวาดแบบไหนทรงไหน โอเคไหมครับเราทำการขีดเลยผมนี่ บางคนนะครับขีดมา
เอาไปเลย
ผมนะครับ ผมนะครับ
เอามึงป่วยทำไม
โอเคไหมผม
วาดเธอเดียวเลย
พยายามนะครับ ให้เส้นมันตรงกันนะครับ ให้เส้นมันติดกันอย่าให้เส้นมันหายไปจากกัน
เอาเธอเดียวเลย
นะครับ ผมเสร็จเรียบร้อย นักเรียนก็ทำการลงสีเลยนะครับ ลงสีก็ใส่สีดำนะครับแล้วก็เทไปแบบนี้ เห็นไหมผม ถ้านักเรียนต้องการผมสองชั้นนะครับ
เมื่อไหร่กูก็เฮ็ด
ต้องการผมสองชั้น เช่น ข้างในสีดำข้างนอกข้างในสีเทาข้างนอกสีดำนักเรียนก็ต้องทำแบบนี้ เราก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ double click เข้าไปว่าผม นะครับ ผมหนึ่งเห็นบอลผมหนึ่ง นะครับ ผมแล้วก็ผมหนึ่งนะครับ ผมอันแรกก็จะเป็นผมต้นฉบับ ผมหนึ่งก็คือผมที่เราจะทำการ copy วิธีการก็คือ copy เหมือนดวงตา นะครับ ผมนี่ copy เหมือนดวงตานะครับ แล้วก็มาคลิกที่ layer ผมก่อนนะครับ ผมหนึ่งยังไม่มีอะไรนะผมนี่ เราก็กด Ctrl C คัดลอก
เออนั่นแหละ
Ctrl C คัดลอก แล้วก็ไปคลิกที่ผมหนึ่ง
กลัวมันบ่ได้
Ctrl V วางนะครับ เราไม่ได้ผมอัน copy มา เราก็ทำการดึงมันขึ้นไปหากัน นะครับดึงขึ้นไปหากันนะครับ เราต้องการให้มันอยู่ลักษณะแบบไหน นะครับนักเรียนก็เปลี่ยนสีเลยทีนี้เปลี่ยนสีของผมนะครับ
เออนั่นแหละ
เราต้องการให้เป็นสองชั้นเราก็เปลี่ยนเลยเห็นว่ามันจะมีผมสองชั้นเห็นไหมครับ ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สอง
เอาเฮ้ย
นะครับ
มึงคือเห็นจังสิเอาไหมเอาแบบนี้
โอเคไหม
แล้วเอาผมสีขึ้นเนาะ
หรือบางคนอยากได้แค่อันเดียวก็ไม่ต้องใส่ชั้นสองใส่เดียวก็ได้ เราเริ่มจะได้แล้ว โอเคไหมครับ เอาต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือเราจะทำปาก เอาปากทีนี้
ไอสีก่อน
นะครับมาเลยปากเพิ่ม layer ขึ้นมาครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ให้ทำปากก่อน เพิ่ม layer ขึ้นมา
ผมสียังดี ผมสีเขียว
แล้วก็เดี๋ยวผมคลิกเข้าไปพิมพ์ว่าปาก
ผมสีแดง
นะครับปาก
เออ เออแบบเท่แบบ
โอ้
พอเราได้ปากเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปนักเรียนก็ใช้นะครับดินสอ วาดปากใช้ดินสอนะครับ
ไหว
เสร็จแล้วนะครับ
ปากปาก
นักเรียนก็ทำการวาดปากขึ้นมา ปากคนเนาะ เราก็วาดเลยนะครับเราต้องการให้มันยิ้มหรือไม่ยิ้มนะครับนี่ปาก
อันนี้สีเขียว
นะครับ
ปาก
เราก็ใส่ฟันเข้าไปนะครับ
กับปาก
ปากให้มันนี่สิ
วาดเกี่ยวเข้าไป
ไก่บ่ดี
นี่นะ
มึงวาดไก่บุ เอาแบบ
เอามันเอาไหม
วาดฟันให้มันหน่อยนิดนึงนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลิ้นนะครับ
โอ้ยฟันแบบ
อุ้ยเอาไหมอุ้ย
นี่ใส่เข้าไปหรือบางคนอาจจะทำเป็นนะครับใส่วงกลมเข้าไปก็ได้เป็นเหล็กดัดฟันนะครับซูมเข้าไป
อุ้ยปากเข้าไปแล้ว
นะครับซูมเข้าไปใกล้ๆ
ไม่เนาะ
ซูมเข้าไป ตรงนี้นะครับ เห็นไหม
ป๊าดดิโถ
เราใช้สี่เหลี่ยมก็ได้นะครับสร้างมันขึ้นมา
เอาไหมฝั่งบ่งาม
สี่เหลี่ยม เปลี่ยนหน่อยนะครับ Ctrl Z เปลี่ยนสีมันหน่อย
เหมือนนักเลงเลยวะ
อาจจะเป็นสีเขียว
ก็นักเลง
โอ้
สีอะไรต่างๆแล้วแต่นักเรียนนะครับนี่เนาะ
ปากมันเบี้ยวแฮะ เอาแบบว่าหันเลยโอ้ยเอาแบบ
วาดขึ้นมาเหล็กดัดฟันนะครับ
เท่ๆแน่อุ้ยอันเนี้ยอุ้ยอันนี้ปากใหญ่โพด เอาแบบเท่ๆยิ้มมุมปาก
อุ้ย
เหล็กดัดฟันแล้วก็ใส่เส้นนะครับ
นัดเขียวเหรอ
ใส่ บ๊วยมันหน่อยนะครับขีดเส้นมา
มันเขียวมา หรอไม่มีไม่อีก
เดี๋ยวกูมึง
แปรงฟันเนาะ
มาถีแล้วมาถีแล้ว
อย่าง เออเฮ้าอุ้ย ผัดใส่ปากแบบ
เหล็กดัดฟันนะครับจากนั้นก็
ว่าหันอะ เลขสามอะไกลเลยเด้
วาดเสร็จแล้วนักเรียนก็ซูมออกไปนะครับซูมออกเลยนะครับเห็นไหม
แม่น ไกลเนาะ
ไกลอยู่เลย
แล้วก็ใส่สีเทสีลงไปนะครับตรงปาก
โอ้ยมึงเบิ่ง โอ้ยจัดเขียวพร้อม
เทสีแดงลงไปตรงลิ้นนี่
ไม่มาลูก
ซูมออกนะครับ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคไหม
เอา
เอาอย่าง
จมูก
กูบ้านเห็นเลย
เนี่ยหัว
เท่อยู่เอาหัวใหม่ไปเอาหัวใหม่
วงกด บอเอาอันนี้ เอาสีเด่นมันโดดเด่นยังไง
เออโอเค ไอ้คุณนักเลง
บ่ลงเลยบ่สีฟ้า
ใครทำปากเสร็จแล้วนักเรียนก็เพิ่ม layer ขึ้นมานะครับพิมพ์ว่าจมูก
นั่น
นี่จมูก เราทำการวาดจมูกขึ้นมานะครับโดยใช้ brush tool นะครับวาดจมูก แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำเหมือนเดิม เราทำการวาดจมูกขึ้นมานะครับ
เออ เป็นสีดำเป็นสีตน
วาดจมูกจะวาดสีหรือไม่วาดก็แล้วแต่เรา
เอาไปอีกข้างนึง
ทางไหนทางนี้เหรอ
เออมึงปากกับดังมันแม่หัวทางกันเลย
ก็ไหนมัน ทำอะไร นะครับ
อุ้ยเท่ว่ะ
เอาดังโด่งๆแม่ เอาแบบ
แค่นี้นะครับ
หรือไหลแขว
แค่นี้พอ
ไหลแขว
เรากด Ctrl Enter
ไหลแขว
ยัง
นะครับไม่ได้ยากอะไรเลย
กดแม่
ถ้าเราต้องการที่จะ
กดแม่
กดเลย